ศูนย์หกทับสี่ศูนย์สาม พาหลอน เรื่องโดยหนูแดง เรียบเรียงโดยชบาแก้วผีอยากเล่าและผมเจอ้าปากค้างสวัสดีครับ เราชื่อแดงนะคะ เรามีเรื่องเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังค่ะ เรื่องนี้เกิดมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วเกิดที่พระประแดง เป็นห้องเช่าแห่งหนึ่ง ห้องเช่านี้มีสี่ชั้น ตอนนั้นเราได้งานทำแถวนั้น เลยต้องหาห้องเช่าที่ใกล้ที่ทำงานที่สุด เพื่อประหยัดเวลาจากการเดินทางไปทำงาน ตอนนั้นห้องพักเต็มเกือบทุกที่ โชคดีที่มีที่หนึ่งว่างอยู่ ตึกนี้มีอยู่สี่ชั้น ถ้าเดินทางไปทำงานก็ไม่เกิน สี่สิบห้า นาทีถึง เราเจอเจ้าของตึก เขาพาเราไปดูห้องชั้นสี่ ซึ่งหนึ่งชั้นจะมีอยู่แปดห้อง ชั้นหนึ่งถึงชั้นสามเต็มทุกห้อง เหลือแค่ชั้นสี่ที่มีคนอยู่น้อย วันนั้นเราได้ดูทุกห้องที่ว่าง เราชอบห้อง สี่ศูนย์สาม เพราะว่าห้องนี้ดูใหม่ที่สุด เราได้ตกลงราคากับเจ้าของตึก ค่าเช่าห้อง หนึ่งพัน บาท เป็นห้องพัดลม เย็นวันนั้นเราได้ย้ายเข้ามาอยู่เลย เราต้องอยู่ห้องนี้คนเดียว ช่วงแรกที่เราอยู่ใหม่ๆ ก็ไม่ได้รู้จักใครมาก เช้าไปทำงาน เย็นกลับมาก็นอน บางวันมีโอทีก็กลับดึก ตั้งแต่เราอยู่ที่นี่ได้เกือบเดือน ยังไม่เห็นคนที่ชั้นนี้อยู่เลย แต่หน้าห้องมีรองเท้าวางเกือบทุกห้อง หลังจากที่เราอยู่ห้องนี้มาสักพัก ก็เริ่มมีสิ่งแปลกๆที่ชั้นนี้ คืนนั้นเรากลับจากทำโอทีตอนตีสอง เราเดินขึ้นตึกมาชั้นสี่ ในขณะที่เราเปิดประตูชั้นสี่เข้าไป เราได้ยินเสียงเด็กร้อง มันเป็นเสียงเด็กอ่อน เราแปลกใจมากว่าเสียงเด็กร้องมาจากที่ไหน แล้วเราก็ค่อยๆเดินตรงไปที่ห้องเราอย่างช้าๆ เราลืมบอกไปว่า ตึกนี้มันสร้างแปลกๆ บันไดขึ้นตึกแต่ละชั้น มันเหมือนบันไดหนีไฟ แล้วที่แปลกไปกว่านั้นคือ ปกติถ้าเปิดประตูตึกเข้าไป เราจะต้องเจอห้องเบอร์หนึ่งก่อน แต่ที่นี่เจอห้องเบอร์แปดก่อน เราค่อยๆเดินตรงไปที่ห้องของเราอย่างช้าๆเราพยายามมองหาเสียงเด็กแต่ก็หาไม่เจอ จนเราเปิดเข้าห้องมา ตอนนั้นบรรยากาศในห้องมันแปลกๆเรารู้สึกอึดอัดมาก เหมือนในห้องอากาศมันน้อย หรืออาจเป็นเพราะเราทำงานมาเหนื่อยหรือเปล่า คืนนั้นเรารู้สึกว่า ร่างกายของเราอ่อนเพลียผิดปกติ เราอาบน้ำ นอน หลังจากที่ถึงห้อง ในขณะที่เรานอนหลับไปนั้น เราฝันว่ามีแม่ลูกคู่หนึ่ง นั่งอยู่ในห้อง เด็กคนนี้ยังเป็นเด็กอ่อนอยู่ หน้าตาน่ารัก เด็กคนนั้นคลานมาตรงที่นอนของเรา แล้วปีนขึ้นมานั่งบนตัวเรา แล้วแม่ก็พูดกับเด็กคนนั้นว่า มานี่ลูกอย่าไปกวนน้าเขา แล้วเด็กคนนั้นก็คลานลงไปหาแม่ ในฝันนั้นแม่ลูกคู่นี้เหมือนใช้ชีวิตอยู่ในห้องนี้ตามปกติ หลังจากนั้น เราก็ได้ยินเสียงคนสวดอะไรไม่รู้ เสียงที่เราได้ยินนั้นมันไม่ใช่ภาษาไทย เสียงนั้นมันดังขึ้นเรื่อยๆจนเราต้องสะดุ้งตื่น พอเราตื่นขึ้นมาดูเวลา นี่มันเพิ่งจะตีสี่เองเหรอเนี่ย แล้วเราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ ตอนนั้นเราเริ่มทบทวนถึงความฝันนั้น นี่เราฝันเรื่องอะไร พอเราเดินออกมาจากห้องน้ำ เราตกใจอย่างแรง เฮ้ย เราเห็นเด็กคนนั้นนั่งอยู่หน้าห้องน้ำ แล้วคลานสวนขาเราเข้าไปในห้องน้ำ เรารีบหันกลับไปมองตามเด็กคนนั้น แต่ก็ไม่มีอะไร เรารู้สึกไม่ดีเลย นี่เราตาฝาดหรืออะไรกัน เราพยายามข่มตาให้หลับในคืนนั้น พอเช้ามา เราก็ทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิม วันนั้นเราได้เข้างานกะบ่าย เราเลยมีเวลาที่จะเจอคนอยู่ที่นั่นด้วยกันบ้าง เราพยายามเดินมองไปทุกห้องของชั้นสี่ที่เราอยู่ ก็ไม่เห็นห้องไหนจะมีเด็กอ่อน เอ๊ะ หรือว่าเราหูแว่ว วันนั้นเราก็ไปทำงานตามปกติ แล้วเราก็ทำโอทีเหมือนเดิม แต่คืนนี้เรากลับมาก็ไม่มีอะไรแปลกๆที่ชั้นนี้ พอเราเข้าห้องน้ำเท่านั้นแหละ บรรยากาศเหมือนเมื่อคืนก็กลับมาอีกครั้ง เรารู้สึกอึดอัด และรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องของเรา เรารีบอาบน้ำนอนให้เร็วที่สุด แต่คืนนี้ เรากลับนอนไม่หลับ หรือว่าวันนี้เป็นวันพระ เรานึกได้เลยหยิบโทรศัพท์มาดูปฏิทิน จริงด้วย วันนี้วันพระ เราเลยลุกขึ้นมานั่งสวดมนต์
อิมินาสักกาเรนะ
ในขณะที่เรากำลังสวดมนต์อยู่นั้น
พุทธังอภิปูชยามิ
มันมีเสียงสวดมนต์แทรกขึ้นมา
อิมินาสักกาเรนะ
แต่ไม่ใช่ภาษาไทย
ธัมมังอภิปูชยามิ
เสียงสวดมนต์นั้น
อิมินาสักกาเรนะ
มันแข่งกับเสียงสวดมนต์ของเรา
สังฆังอภิปูชยามิ
เราเป็นคนไม่กลัวผี แต่ตอนนี้ เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาแล้ว สมาธิในการสวดมนต์ของเราหายไป กลายเป็นเราตั้งใจฟังเสียงสวดนั้น มันเป็นภาษาเขมร พอเรานึกได้ว่าเสียงนี้คือเสียงเดียวกันกับที่เราฝัน เราก็รีบคุมโปงนอน ตอนนั้นเสียงสวดมนต์มันค่อยๆหายไป เราก็รู้สึกโล่งใจ เราเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ แล้วเราก็ฝันถึงแม่ลูกคู่นั้นอีก แต่คราวนี้เราเห็นแม่ลูกคู่นั้นนั่งอยู่มุมห้อง ตรงหน้าห้องน้ำ แม่เขากอดลูกอยู่ แล้วก็ร้องไห้ เด็กคนนั้นไม่ขยับตัวเลย ในฝันเรารู้สึกสงสารแม่ลูกคู่นี้มาก แล้วอยู่ๆ ก็มีเงาผู้ชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาในห้องของเรา แล้วชี้ไปที่แม่ลูกคู่นั้น ผู้ชายคนนั้นสวดมนต์เป็นภาษาเขมร แล้วก็เดินเข้าไปหาแม่ลูกคู่นั้น เอามีดจี้เข้าไปที่หน้าผากของแม่เด็ก แล้วแม่เด็กก็ร้องกรีด เราสะดุ้งตื่นขึ้นมา น้ำตาเต็มหน้าเรา ในฝันเราคงร้องไห้หนักมาก ตอนนี้เราตื่นจากฝันแล้ว เรากำลังจะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ แต่ ทำไมเราขยับตัวไม่ได้ เรานอนหงายอยู่ เราได้แต่มองไปรอบๆห้อง และได้ยินเสียงสวด เรามองตามหาเสียงนั้น แล้วมันก็ปรากฏร่างผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมา ผู้ชายรูปร่างใหญ่น่ากลัว เขานั่งอยู่กลางห้องมองมาที่เรา แล้วอยู่ดีๆก็มีร่างของแม่ลูกคู่นั้นปรากฏที่มุมห้องตรงหน้าห้องน้ำ เด็กคนนั้นคลานออกมาจากตัวแม่ แล้วตรงมาหาเรา เด็กคนนั้นหน้าตาน่ากลัวมาก หน้าเขาเหมือนคนแก่ในร่างเด็กอ่อน ตอนนี้เราทำอะไรไม่ถูก เราขยับตัวไม่ได้เลย ได้แต่มองเด็กคนนั้นคลานมาหาเรา พอเข้ามาใกล้ๆเรา เด็กคนนั้นก็ยิ้มให้เราอย่างน่ากลัวที่สุด แล้วสิ่งที่ทำให้เราช็อกก็คือ บนหัวของเด็กมันเริ่มมีเส้นผมยาวออกมา จนหน้าของเด็กกลายเป็นคนแก่ มีเขี้ยว แล้วเด็กคนนั้นทำท่าเหมือนกระโจนเข้าหาเรา เราร้องกรีดออกมาดังมาก จนเราหมดสติไป จนเพื่อนที่ทำงานที่เช่าห้องอยู่ที่เดียวกัน ได้ยินเสียงกรีดของเราเลยวิ่งขึ้นมาดู เพื่อนเรียกเรานานมาก จนต้องงัดประตูเข้ามา เพื่อนบอกว่าเห็นเรานอนหงายตาค้างอยู่ เลยเขย่าตัวแล้วก็ตบหน้าเรียกสติเรา แต่เราก็ไม่ฟื้น เพื่อนเลยช่วยกันหามเราไปที่ห้องชั้นสาม สักพักเรารู้สึกตัวขึ้นมาเพราะรู้สึกว่ามีอะไรเปียกๆมาแตะที่หน้ากับหัวของเรา อ๋อ มันคือน้ำ เพื่อนเอาน้ำมนต์พรมใส่เรา ทำให้เราได้สติ แล้วเราก็เล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟัง หลังจากที่เราได้เล่าให้เพื่อนฟังทั้งหมด เพื่อนก็ถามเราว่า แล้วมึงไปอยู่ห้องนั้นได้ยังไง เราก็งงขึ้นมาสิ ทำไมเพื่อนถามเราแบบนี้ อ้าว ก็กูเช่าห้องนั้นอยู่ไง เพื่อนเราก็ทำหน้างงหนักกว่าเราอีก แล้วเราก็ถามเพื่อนว่า ห้องนั้นมันเกิดอะไรขึ้น แล้วเพื่อนก็เล่าว่า เมื่อประมาณครึ่งปีที่แล้ว มีผู้ชายมาเช่าห้องอยู่ที่นี่ เขาชื่อออม เป็นคนเขมร เขาทำงานอยู่ที่เดียวกับเรานี่แหละ เขาไปแอบรักผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงาน ผู้หญิงคนนี้สวยมาก ชื่อปลา แล้ววันนั้นเขาได้จัดกลุ่มไปเที่ยวกันที่น้ำตก บังเอิญออมได้ไปเห็นปลากับพี่มิตรมีอะไรกันที่น้ำตก แต่ปัญหาคือ พี่มิตรเขามีเมียอยู่แล้ว หลังจากที่ออมได้ไปเห็นปลาทำแบบนี้ ออมก็รู้สึกเสียใจ แต่ทำอะไรไม่ได้ วันนั้นตอนกลับจากน้ำตก ปาก็มานั่งรถคันเดียวกับออม แล้วก็มีท่าทางแปลกๆ ทำท่าสนิทสนมกับออมขึ้นมาเฉยๆ ออมงงมาก แต่ก็แอบดีใจที่เป็นแบบนี้ หลังจากนั้นปากับออมก็คบกัน จนเพื่อนที่ทำงานรู้ก็เตือนออมด้วยความเป็นห่วง แต่ในขณะที่ออมคบกับปลานั้น ปาก็ยังแอบไปมีอะไรกับพี่มิตรอยู่ จนวันหนึ่งปลาท้อง ออมดีใจมากที่จะมีลูก เขาคบกันมาสักระยะหนึ่ง ปาท้องได้สี่เดือน ออมไปแอบได้ยินปลาคุยโทรศัพท์กับพิมิตรว่า พิมิตรไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ เมียพี่ไม่มีวันรู้หรอกว่าปาท้องกับพี่ พอออมได้ยินแบบนั้น ก็แค้นมากแต่ไม่ได้ทำอะไร จนวันหนึ่งออมลางานพาปาไปบ้านที่เขมร ออมลาไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง บอกว่าญาติป่วย พอครบกำหนดออมก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม แต่ไม่มีใครเห็นปากลับมาด้วย ออมบอกว่าจะให้ปลาลาออกไปดูแลญาติที่ป่วยอยู่ ทุกคนก็เริ่มสงสัย จนผ่านมาได้สองสามเดือน ออมก็มีท่าทางแปลกไปมาก งานการมาทำบ้างไม่มาบ้างสภาพออมโทรมมาก จนวันหนึ่ง คนที่เช่าห้องชั้นนั้นก็มาคุยกันว่า ตอนดึกๆมันมีเสียงเด็กอ่อนร้อง แล้วก็มีเสียงสวดมนต์ดังมาก ทุกครั้งที่มีเสียงสวดมนต์ก็จะมีเสียงผู้หญิงกับเด็กร้องตลอด บางคืน ก็จะมีเด็กคลานออกมาจากห้องออม แล้วบางคืน ก็จะเห็นปลานั่งเลี้ยงลูกอยู่ข้างๆออมเวลาออมนอน ที่เขาเห็นเพราะว่า หน้าต่างห้อง มันเป็นบานเกล็ด สามารถมองเห็นข้างในได้หมด แล้วจนวันหนึ่งมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกห้องที่อยู่ชั้นสี่ ต้องย้ายออกคือ ออมตายในห้องนั้น มือหนึ่งก็ถือมีด อีกมือหนึ่งก็ถือขวดโหล แล้วตามตัวของออม ก็มีร่องรอยเหมือนโดนมีดกรีด และรอยเหมือนคนกัดเนื้อตัวเองขาดแหว่ง คนไปเห็นศพออม คือได้กลิ่นเหม็นออกมา แล้วตามตัวออมก็มีเลือดเต็มไปหมด เลยต้องงัดห้องเข้าไปดู ออมนอนตายอยู่ในห้องน้ำ ส่วนโหลที่กอดเอาไว้ มันคือโหลดองเด็ก สรุป ออมพาปลากลับไปบ้านเพื่อฆ่าปลากับลูกทิ้ง แล้วออมก็สะกดวิญญาณลูกกับปลาเอาไว้ในห้องนี้ ออมแค้นที่ปลาหลอกให้รัก และรับผิดชอบเรื่องลูกมาตลอด ส่วนห้องที่เกิดเหตุ คือห้อง สี่ศูนย์หก หลังจากที่เราฟังทุกอย่าง เราก็เลยเดินดูห้องทุกชั้นว่า หมายเลขห้องมันติดเหมือนกันไหม สรุปคือ มีชั้นสี่ชั้นเดียว ที่เลขห้องไม่เหมือนใคร เพราะเจ้าของตึก เรียงเลขห้องใหม่ เอา สี่ศูนย์หนึ่ง ไปไว้ท้ายตึกแทน ห้อง สี่ศูนย์หก ก็เลยกลายมาเป็น สี่ศูนย์สาม แล้วเราก็เลยย้ายมาอยู่กับเพื่อน ชั้นสามแทน และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่คุณหนูแดงได้ส่งมาให้เราฟังกันในคืนสยอง on air ขอบคุณครับ